สวัสดีครับ ผมโอ๊คกฤษดาเฉลิมสุข กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะทำความรู้จักกับระบบอีเมลนะครับ หรือว่า Email System นั่นเอง ว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ แล้วก็แต่ละส่วนนะครับมันทำงานสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจในส่วนนี้กัน ระบบอีเมลนะครับเป็นเครือข่ายของโปรแกรมคอมพิวเตอร์บนอินเทอร์เน็ตที่ใช้ในการจัดการอีเมล หรือว่าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ตัวระบบอีเมลนี้นะครับมันประกอบไปด้วย สี่ ส่วนสำคัญ ได้แก่ ข้อ หนึ่ง Mail User Agent หรือเขียนย่อๆว่า เอ็ม ยู เอ ข้อ สอง Mail Submission Agent หรือเขียนย่อๆว่า เอ็ม เอส เอ ข้อ สาม Mail Transfer Agent หรือเขียนย่อๆว่า เอ็ม ที เอ สี่ Mail Deliver Agent หรือเรียกย่อๆว่า เอ็ม ดี เอ นั่นเอง มาดูกันนะครับกับส่วนที่ หนึ่ง Mail User Agent หรือ เอ็ม ยู เอ ว่ามันคืออะไร เอ็ม ยู เอ นะครับเป็นเพียงส่วนเดียวของระบบอีเมลที่ผู้ใช้งานนะครับติดต่อปฏิสัมพันธ์ด้วย เพื่อใช้ในการรับส่ง และก็อ่านอีเมลนั่นเอง ในการรับและส่งอีเมล เอ็ม ยู เอ จะทำหน้าที่จัดรูปแบบอีเมลให้แสดงผลได้อย่างถูกต้อง เช่น แสดงวันที่นะครับและเวลาให้ตรงกับ Time Zone ของตัวเอง รวมถึง เอ็ม ยู เอ เนี่ยนะครับจะช่วยในการถอดรหัสข้อความอีเมลที่ถูกเข้ารหัสมา แล้วก็แสดงผลไฟล์แนบหรือว่าพวก attachment ต่างๆนะครับให้สามารถแสดงผลได้อย่างถูกต้อง ในการรับอีเมล เอ็ม ยู เอ จะดึงอีเมลมาจาก Mail Server หรือที่เราคุ้นชินก็คือ Mailbox หรือถ้าเกิดเป็นภาษาทางการก็คือตัว เอ็ม ดี เอ นั่นเองนะครับ ผ่านโปรโตคอล ป๊อป หรือว่า ไอ แมป ในปัจจุบันเราสามารถใช้งาน อี เอ ไอ ได้แล้วนะครับ จากผู้ให้บริการต่างๆ เอาง่ายๆก็คือผู้ให้บริการหลักๆ ที่เราคุ้นชื่อของเขานะครับ เช่น Microsoft Outlook นะครับ outlook dot com gmail dot com Gmail App หรือแม้กระทั่ง Apple Mail นะครับ ส่วนพวก Open Source ต่างๆนะครับ ที่บางท่านก็อาจจะเคยใช้งานกัน ยกตัวอย่างเช่น Squirrel Mail นะครับ Roundcube ก็เป็นโปรแกรมนะครับ แรกๆที่เป็น Open Source แล้วก็รองรับ อี เอ ไอ กันแล้วนะครับ เราจะเอาโปรแกรม Open Source เหล่านี้แหละครับ เราจะมาสอนกันและทุกท่านจะได้ลงมือทำกันในซีรีส์ถัดๆไป มาดูกันส่วนที่สองนะครับ ส่วนนี้เรียกว่า Mail Submission Agent หรือย่อได้ว่า เอ็ม เอส เอ นั่นเองนะครับ การทำงานของ เอ็ม เอส เอ คืออะไร เมื่อ User นะครับกดส่งอีเมลปุ๊บ เอ็ม ยู เอ จะตรวจสอบสิทธิ์ แล้วก็รหัสผ่านนะครับว่าไอตัว username password นะครับที่ใส่เข้ามามันถูกต้องหรือเปล่า จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อแล้วก็ทำการส่งข้อมูลทั้งหมดมาที่ เอ็ม เอส เอ เมื่อ เอ็ม เอส เอ ได้รับข้อความอีเมล เอ็ม เอส เอ ก็จะทำการตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงรูปแบบของอีเมลที่ไม่ถูกต้องยกตัวอย่างเช่น เพิ่มเติมวันที่ใน header mail ถ้าเกิดมันยังไม่มีอยู่ รวมถึงตรวจสอบอีเมลผู้ส่งว่าต้องตรงกับฟอร์มตามนโยบายของอีเมลเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ พร้อมทั้งทำการเพิ่ม Cryptographic Signature เพื่อรองรับความถูกต้องเป็นต้น เมื่อเตรียมข้อความเรียบร้อยแล้ว เอ็ม เอส เอ จะส่งข้อความต่อไปยัง เอ็ม ที เอ นะครับ โดยที่ในการส่งอีเมล เอ็ม ยู เอ จะส่งไปที่ เอ็ม เอส เอ ผ่านโปรโตคอลที่เรียกว่า เอส เอ็ม ที พี นั่นเอง โดยปกตินะครับ เอ็ม เอส เอ กับ เอ็ม ที เอ อาจจะไม่ใช่โปรแกรมเดียวกันก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่เขียนโปรแกรมหรือว่าผู้ที่ออกแบบโปรแกรมนั้นๆน่ะเขาจะทำให้โปรแกรมนั้นเป็น เอ็ม เอส เอ อย่างเดียว หรือเป็น เอ็ม ที เอ อย่างเดียว หรือเป็นทั้ง เอ็ม เอส เอ แล้วก็ เอ็ม ที เอ มาดูส่วนที่สามนะครับ ส่วนนี้เรียกว่า Mail Transfer Agent หรือเรียกย่อๆว่า เอ็ม ที เอ นั่นเอง เอ็ม ที เอ จะทำหน้าที่ในการค้นหาเส้นทางในการส่งอีเมลหาผู้รับนะครับ เมื่อ เอ็ม ที เอ มันได้รับข้อความอีเมลมาจาก เอ็ม เอส เอ แล้วนะครับ มันก็จะทำการค้นหาโดเมนภายในเครื่องตัวเองก่อน ถ้าบนเครื่องของตัวเองมันไม่มี มันก็จะไปค้นหาจาก เอ็ม เอ็กซ์ Record นะครับของโดเมน และทำการสร้าง เอส เอ็ม ที พี Connection ไปยังปลายทาง แล้วก็ทำการส่งอีเมลออก การส่งอีเมลของ เอ็ม ที เอ นะครับ อาจจะส่งถึง เอ็ม ที เอ ผู้รับโดยตรง หรือผ่าน เอ็ม ที เอ หลายเครื่องก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันจำเป็นต้องส่งหลายเครื่องหรือเปล่า หากจะทำให้ระบบอีเมลนะครับรองรับ อี เอ ไอ เอ็ม ที เอ จะต้องรองรับส่วนขยายของ เอส เอ็ม ที พี ที่ชื่อว่า เอส เอ็ม ที พี ยู ที เอฟ แปด โดยปกตินะครับทั้ง เอ็ม ดี เอ แล้วก็ เอ็ม ที เอ นะครับจะมีการใช้งานซอฟต์แวร์เดียวกันซะส่วนใหญ่ ตัวอย่างซอฟต์แวร์ที่เป็นที่นิยม เช่น Postfix Exim Sendmail หรือ Samba เป็นต้น ในส่วนของ Postfix เวอร์ชัน สามจุดศูนย์จุด เอ็กซ์ ขึ้นไป เป็นซอฟต์แวร์นะครับที่เราได้ทำการทดสอบแล้วว่ารองรับการใช้งาน เอส เอ็ม ที พี ยู ที เอฟ แปด โดยเพิ่มคำสั่ง postconf นะครับ เอส เอ็ม ที พี ยู ที เอฟ แปด enable เท่ากับ yes ก็จะสามารถใช้งาน เอส เอ็ม ที พี ยู ที เอฟ แปด ได้นั่นเอง มาถึงส่วนที่ สี่ หรือเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ Mail Deliver Agent หรือที่เราเรียกย่อๆกันว่า เอ็ม ดี เอ นะครับ ตัวนี้นะครับบางทีเราอาจจะเคยได้ยินที่เราเรียกกันว่า Mail Server นะครับ มันก็คือตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ หลักๆการทำงานของมันคือมันเป็น Mailbox นะครับ ที่มันรับอีเมลมาจากตัว เอ็ม ที เอ และเก็บอีเมลนั้นไว้ รอให้ User เข้ามาเช็คเมล แล้วก็ดึงไปใช้งาน เอ็ม ดี เอ นะครับ จะประมวลผลภาษา Sieve S I E V E นะครับ ภาษานี้นะครับ เป็นส่วนที่เอาไว้ใช้ในการทำฟิลเตอร์ของอีเมลนั่นเองนะครับ ตัวอย่างซอฟต์แวร์ เช่น Dovecot Cyrus I M A P และ Procmail ครับ ตัวอย่างการทำงานอีเมลเมื่อ User A ต้องการส่งอีเมลไปหา User B เรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีการทำงานยังไงบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ User A พิมพ์ข้อความอีเมล โดยที่ระบุอีเมลผู้รับและกด Send ที่ส่วน เอ็ม ยู เอ จากนั้น เอ็ม ยู เอ จะตรวจสอบสิทธิ์ผู้ส่งโดยการใช้ Username Password จากนั้นจึงทำการปรับ Header Mail และเข้ารหัสข้อความก่อนที่จะส่งข้อความไปที่ เอ็ม เอส เอ จากนั้นนะครับ เอ็ม เอส เอ จะตรวจสอบและปรับหรือเพิ่ม Header Mail ให้ครบถ้วน และส่งต่อให้ เอ็ม ที เอ เอ็ม ที เอ จะค้นหา Mail Server ปลายทาง โดยดูจาก เอ็ม เอ็กซ์ Record และจะส่งอีเมลไปที่ เอ็ม ที เอ ของฝั่งรับ จากนั้น เอ็ม ที เอ ฝั่งผู้รับจะคัดแยกอีเมล และส่งไปจัดเก็บที่ เอ็ม ดี เอ หรือก็คือ ไอ แมป Server นั่นเองของฝั่งผู้รับนะครับ เพื่อรอให้ User B มาอ่านอีเมล จากนั้น User B ก็จะใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ มาเปิดอีเมลอ่าน ซึ่งแอปพลิเคชันนั้นก็คือ เอ็ม ยู เอ เบอร์หนึ่งของฝั่งผู้รับนั่นเอง อ่ายกตัวอย่างเช่น Outlook นะครับ Mozilla Thunderbird เป็นต้นนะครับ ทั้ง สี่ ส่วนที่กล่าวไป แต่ละส่วนจะต้องถูก setting ต่างๆ ปรับแต่งโดยผู้ดูแลระบบนะครับ เพื่อให้มันรองรับ อี เอ ไอ ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งไม่รองรับ อี เอ ไอ ปุ๊บ จะทำให้ระบบอีเมลทั้งระบบไม่สามารถรับและส่งอีเมลภาษาท้องถิ่นได้เลย ส่วนจะต้อง setting อย่างไรนั้น เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะมาดูกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าเกิดใครสงสัยหรือว่าอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอของเราสำหรับตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ